สวัสดีค่ะ
กางตรงไหนจ๊ะเนี่ย
นี่ค่ะลานชมพู่ค่ะพี่เดี๋ยวลงมาดูจุดก่อนนะคะ
อ่า
ลานมะม่วง คุณสุนิสารนะครับ
ก่อนกลับเรามาชมรายละเอียดภายในลานกางเต็นท์ไร่รวยรินกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่นี่ค่ะ ไร่รวยรินจะประกอบไปด้วยลานกางเต็นท์หกลานด้วยกันค่ะ จะมีลานมะยงชิด ลานชมพู่ ลานนางพญา ลานมะม่วง ลานลำไย และที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือลานมะขามป้อมค่ะ ซึ่งชื่อลานเราคิดว่าเขาน่าจะตั้งตามต้นไม้ที่ปลูกในแต่ละโซนนะคะ เราไปชมลานแรกกันก่อนค่ะ คือลานมะยงชิด ลานนี้จะอยู่ใกล้กับทางเข้ามากที่สุด และวิวจะเป็นวิวป่า ถัดมาจะเป็นลานชมพู่ค่ะ ลานนี้เราได้กางเต็นท์ที่นี่ด้วยนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ ซึ่งสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาจะเป็นลานลำไยค่ะ ลักษณะจะเป็นลานกว้างๆกลางไร่ และทำพื้นลานเป็นขั้นบันได จัดสรรพื้นที่ไว้เป็นอย่างดี ให้ทุกเต็นท์สามารถมองเห็นวิวได้ไม่บังกันค่ะ และที่เห็นดาดฟ้าเขียวๆนั่นจะเป็นห้องน้ำนะคะ อยู่ใกล้กับลานลำไย ด้านล่างจะเป็นห้องน้ำ แยกชายหญิง ในแต่ละฝั่งจะมีห้องน้ำสามห้อง ห้องอาบน้ำสามห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ และแยกอ่างล้างหน้าออกมาค่ะ แต่ที่เก๋สุดๆของที่นี่เลยก็คือวิวนั่นเองค่ะ ที่ไม่แพ้กับวิวตรงลานกางเต็นท์เลยทีเดียวนะคะ เราไปชมลานต่อไปกันเลยค่ะ คือลานมะม่วง ลานนี้ในช่วงเย็นเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ตก สาดแสงสีทองตัดกับสีเขียวของผืนป่าเบื้องล่าง ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วตรงนี้เขายังมีรถบ้านให้บริการอีกหนึ่งคันด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นลานนางพญาค่ะ อยู่ใกล้กับลานลำไย ลานนี้เขามีปลูกต้นนางพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย ซึ่งอีกไม่นานจะผลิดอก และจะทำให้เราไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคเหนือแล้วค่ะ สามารถมาชมที่นี่ได้ ถัดมาจะเป็นลานมะขามป้อมค่ะ เป็นลานที่มีสุดยอดวิว ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ แต่เราต้องเดินลงจากทางนี้นะคะ ลานมะขามป้อมจะอยู่ด้านล่าง แล้วเพื่อนๆจะได้พบกับวิวนี้ วิวนี้ และวิวนี้ ทั้งภาพและบรรยากาศเกินกว่าจะบรรยาย แต่อยากให้เพื่อนๆมาชมและสัมผัสด้วยตาตนเองค่ะ อย่างที่เขาว่ามาพักที่วังน้ำเขียวหนึ่งคืน อายุยืนเป็นหนึ่งปี คงจะจริง และตรงจุดนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ และที่ล้างจานสำหรับลานมะขามป้อมค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้เตรียมอาหารมา หรือไม่ได้เป็นสายทำอาหารที่แคมป์ ที่นี่เขามีบริการหมูกระทะ อาหารตามสั่ง และน้ำแข็งเอาไว้อีกด้วยนะคะ พาชมจนทั่วไร่แล้วค่ะ สรุปได้ว่าที่นี่ไม่ว่าจะกางเต็นท์ลานไหนก็สวยทุกลานเลยค่ะ เขาจะมีวิวที่สวยแตกต่างกัน เพื่อนๆชอบวิวไหนก็จองลานนั้นได้เลยค่ะ แต่แนะนำว่าช่วงนี้ให้จองแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะลานเต็มไวมาก สามารถเข้าไปจองได้ในเพจของไร่ได้เลยค่ะ แล้วก็ได้เวลากลับอีกแล้วค่ะ ยังไงเราฝากเพื่อนๆที่มากางเต็นท์ทำตามกฎกติกาของแต่ละลานเขาด้วยนะคะ เพื่อให้ทุกคนที่มากางเต็นท์ได้มีช่วงเวลาที่มีความสุขร่วมกันค่ะ และเรามั่นใจเหลือเกินว่าเราจะกลับมาที่นี่ ไร่รวยรินอีกแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ